มีฟังเพลงอะไรบ้างไหม
ตอนนี้ที่ผมฟังล่าสุดคือ เนี่ยอะไรว่าสงครามเอ๊ะสงกรานต์ประหารใจมั้ง ของคีแพนอะ
อืมร้องยังไงอะร้องให้ฟังหน่อย
เฮ้ยมันเพิ่งปล่อยมาได้3-4 วันนี้เอง
ยังร้องไม่เป็นใช่ไหม
ใช่ยังร้องไม่เป็น
เออเราไม่เคยฟังเนี่ยเราชอบเพลงอันนั้นน่ะช่วงนี้มีฟังเพลงชื่อว่าอะไรวะ ถ้าเราเจอกันอีกพี่ร้องเป็นไหมคะ
ของที่เบิร์ดเหรอ
ใช่ค่ะ
ร้องอะไรวะ ถ้าเราได้เจอกันอีกสัก
ยังไงนะยังไงนะ
มัน
ช่วงนี้นะคะ เราฟังเรื่องของจีนดำมาเยอะแล้ว วันนี้มาดูเรื่องของจีนขาวกันบ้าง ผู้หญิงจีนคนนึงนะคะ ชื่อว่าน้องหญิงนะคะ น้องหญิงนะคะปัจจุบันนะคะทำงานอยู่บริษัทจีนค่ะ เป็นบริษัทด้านลิขสิทธิ์นำเข้าหนังละครเพลงไทยนะคะ เราจะไปรู้จักกับเธอกันค่ะน้องหญิงช่วยแนะนำตัวเองคร่าวๆให้ฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อหญิงนะคะเคยเรียนที่ไทยนะคะประมาณ ครึ่งปีค่ะประมาณครึ่งปีแล้วก็กลับมาที่จีนตอนนี้ทำงานอยู่ปักกิ่งนะคะ
ทำไมตอนนั้นถึงเรียนภาษาไทยอ่ะ
ตอนนั้นเข้ามหาลัยเรียนเขาให้เลือกอะว่าระหว่างเวียดนามกับภาษาไทย
อืม
เรียนอันไหนอยากเรียนอันไหนมากกว่ากัน
อืม
เราก็เลยเลือกเป็นภาษาไทย
อืมอืม
ก็เลยได้ไปที่ไทยเรียนที่ไทยด้วย
แล้วที่เรียนภาษาไทยอะค่ะรู้สึกว่ายากไหมอะไรที่ท้าทายที่สุด
ท้าทายที่สุดคือตอนแรกๆอ่ะการออกเสียงไม่ได้เลยคือกอไก่ขอไข่เขียนด้วยอ่ะ
อืม อืม
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
อืม
คือแบบแปลกใหม่มากแบบอะไรโกโกอะไรใช่
กอไก่ขอไข่ขอ
แล้ว อะไรเขาเรียกว่าอะไรไอไอมะลาย
พยัญชนะ
พยัญชนะเขียนเขียน
เออ
เหมือนกันไหม
พยัญชนะก็คือ
ไม่คือตัวนั้น ไอไอไม้ม้วนกับไอไม้มะลายตัวนั้นอ่ะ
อ๋อไม้ม้วนกับไม้มลายจะคล้ายๆกัน
ใช่มันเขียนข้างข้างหน้ามันจะเขียนข้างหน้า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็สับสน
เออ เราผิดตรงนี้แหละใช่สับสนมาก
ชอบสับสนว่าเอ๊ะคำนี้ใช้ไม้มลายหรือคำไหนใช้ไม้ม้วนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออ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 ใช่สับสนมาก
อ๋อ
แต่มันมีท่องให้ท่องอันนั้นอะไอไม่เออเขาเรียกว่าอะไรอะผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ใช่ไหม <laughs> จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้ว
อ๋อผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ เอาเอาคนไทยก็ลืม
อะไรใครใครของเรียนไทยถ้าเรียนจริงจังอะก็ประมาณในมหาลัย2 ปีแล้วก็ไปที่ไทยครึ่งปีประมาณเนี้ย
จริงจังแล้วตอนนั้นเรียนที่กทมไหมกรุงเทพหรือว่าเรียนที่เมือง
อืมเรียนที่เชียงราย
อ๋อเรียนที่เชียงราย
ใช่ราชภัฏเชียงราย
อ๋อราชภัฏเชียงรายอ๋อน้องหญิงเป็นลูกศิษย์ของราชภัฏเชียงรายเคยไปเรียนที่เมืองไทยมาครึ่งปี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออแล้วโอกาสในการทำงานเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราจบภาษาไทยมาที่จีน
ตอนแรกๆเราเคยทำงานที่ไทยด้วยค่ะหลังจากเรียนจบ
อืม
เคยทำเป็นครูจีนคือสอนภาษาจีน
ให้กับนักเรียนไทย
ให้คนไทยใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ทำไมถึงกลับมาปักกิ่งอะคะ
เออ ตอนนั้นคือทำที่ไทยประมาณมันนานแล้วอะประมาณได้ 4 ปีแล้วอะเออแล้วก็รู้สึกว่าถึงเวลาที่จะกลับบ้านแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลับมาเลยแล้วใช่กลับมาก็เลยมาปักกิ่งเลยค่ะ
อืม อืม ก็เลยกลับมา อืมแล้วไทยมีอะไรที่น่าดึงดูดแล้วก็คิดว่าอนาคตคนจีนรุ่นใหม่ที่เรียนภาษาไทยจะเยอะมากขึ้นหรือเปล่า
อืม
หญิงคิดว่ายังไงบ้าง
น่าตึงดูอ๋อ
ไทยมีอะไรที่น่าดึงดูด
อาหารไทยอาหารไทย
เออ เออ
<laughs> แล้วก็ละครหนังแล้วก็เพลงด้วยค่ะเพลงเพอมากใช่เพลงไทยเพอมาก
เพลงไทยเพลงไทยเพราะมาก เออ
ตอนนี้คือเขาเรียกว่า T-pop เหรอ
T-pop ใช่ T-pop
T-pop ใช่ T-pop มาฮอตนะในจีนอ่ะ
ตอนนี้กำลังฮอตเลยใช่ไหมเอออันนี้เราเป็น
ใช่ใช่
EP 1 EP 2จะมาพูดถึงว่าละครไทยทำไมถึงฮิตที่จีนนะคะ แล้วก็ ในอนาคตคนจีนจะเรียนภาษาไทยเยอะขึ้นไหมหญิงคิดว่า
ตอนนี้ก็เยอะกว่าเมื่อก่อนนะเยอะกว่าที่เราเรียนภาษาไทยยุคนั้นอะเออเยอะกว่าแล้วเพราะว่าคนที่เขาดูละครไทยแล้วก็ฟังเพลงไทยเขาก็อยากศึกษาภาษาไทย
อืมอืม อืมเหมือนอยากฟังออกอะไรเงี้ยเออ
เออ ใช่อยากพูดแบบชัดอย่างเงี้ยเอออยากจะฟังออกอยากเข้าใจอย่างนี้เลย
อืมอืม อย่างที่รู้นะคะหญิงเองเขาก็มีโซเชียลแพลตฟอร์มของเขาเองนะในปีลี่เขาเรียกว่าปีจ้านเออปีลี่ปีลี่นะคะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะเออทำไมถึงอยากทำของตัวเองเพราะอะไร
อืม ติดตามได้เลยใช่ค่ะ อืมตอนแรกๆอ่ะช่องนั้นอ่ะเราทำเป็น
อืม
cover เพลง
เอา cover เพลง
เออ cover เพลงไทยเลยเออเป็นเฉพาะ
อืม
cover เพลงไทยเลย
อืม
แล้ว อาจจะไม่ค่อยพอมั้งไม่ค่อยมีคนตามอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีคนติดตามเลยเราก็เลยกลายเป็นแบบ ทำคอนเทนต์แบบสนุกสนุกแล้วก็ไปคุยกับคนแปลกหน้าในเอฟที่แบบ
ในแอปนี้เมืองไทยที่คนไทยใช้อืม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ที่มีคนไทยใช้ก็เลยคุยกันแล้วก็กลายเป็นช่องที่สนุกกว่าเมื่อก่อนแล้วก็เลยมีคนติดตามเยอะเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วในมุมที่หญิงเป็นคนรุ่นใหม่คนจีนรุ่นใหม่หญิงคิดว่าการร่วมมือระหว่างไทยจีนในอนาคตอ่ะจะมีโอกาสอีกเยอะไหมหมายถึงว่าด้านเศรษฐกิจอะไรเงี้ย
เยอะค่ะเยอะอยู่ค่ะตอนนี้โควิดเขาก็กำลังจะอันนี้แล้วใช่ไหม
กำลังจะหมดไปกำลังจะจบ
เออใช่ ใช่กำลังจะจบ
เรื่องล็อกดาวน์แล้วเอออืม
ใช่ใช่จีนที่จีนก็กำลังจะอันนี้แล้วก็เลยเราคิดว่านะน่าจะโอกาสเยอะอยู่เออและน่าจะดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน ก็ได้นะ
อืมอืมโอเคค่ะขอบคุณหญิงมากนะคะแล้วก็เดี๋ยว
อืม ขอบคุณค่ะ
จะมาคุยใน EP 2หน้าว่าทำไม
เจอกัน EP 2
<laughs> ว่าทำไมละครไทยถึงดังในจีนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ถ้าเราได้เจอกันอีกสัก
บ๊ายบาย
อีกสัก เพราะอยู่นะร้องต่อเลย
มันร้องไงวะ ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวัน